ขึ้นงานมานี่ห่อขนมมาได้จริงๆห่อขนมแค่เป้าอีก ใส่น้ำมันอะ มันถ่ายรูปมันอย่างนี้กินเนี่ยผมเนี่ยนอนยาเตี้ยนะ
เอาไปส่งเกาหลี เกาหลีพอ พอเลี้ยงแม่เลี้ยงเกาหลีพอก่อน วันนี้เขาต่ำเตากันเนอะ เอา พออยากให้อยากกันว่า
อยากอ๋อเก็บกัดน้อยจอมากัดน้อยบ้าง
อ๋อผักกาดน้อยใส่อย่างเนี้ย
ใส่ปลาแห้ง
แกงผักกาดน้อยใส่ปลาแห้ง
ปลาจอม
ปลาจอมต่างหาก
ปลาจอมมก
กำลังปาดถุงปลาจอม เอาส่วนมะนาวโชว์เขาก่อน ในมะนาวมะนาวอยู่ตรงไหนไหม
คุณในสวนเต้าเปิ้ลยังไงวะ
โชว์กับมะนาวกันเด้อ เออนี่เหรอ โคดกขนาด โอ้อันนี้ลูกโตมาก โอ้อันนี้ก็เยอะ นี่ก็ลูกโตๆเลย แกนนี้ประมาณใบละ8 บาท แกนนี้แกนละ9 บาท โอ้แกนนี้12 บาท อันนี้โชว์หน่อยวันนี้ตัดหญ้าแล้วไหม ไผ่ตัดให้แม่ จะตุยกะ อันนี้เป็นระบบน้ำ ระบบน้ำทันสมัย อันนี้ก็ดอกบัวกอใหญ่ ดอกบัวสูงขนาด ต้องเอามือยื้อเอา โอ้โห ดอกบัว อันนี้รถปอเลี้ยง อันนี้เสาอินเทอร์เน็ต ส่งอินเทอร์เน็ตไปลงวาย อาเกียนยังกิน ถ่ายรูปไปส่งเกาหลีนะเนี่ย
ฮะเกาหลีกะ
ทักทายคนเกาหลีก่อน
แกงส้ม
แกงส้มมายัง
แกงส้มผักละมิด
แกงส้มผักรวมมิตรเหรอไหนขอดูหน่อยสิเอาโชว์คนเกาหลีให้พอหน่อย
อ้าว
อ๋ออันนี้แกงส้มกิมจิ
ของอีขบ แกงส้มของอีขบ
อันนี้บ้านยายพร พองมั่งพองมั่ง บ่ไปน้องไปเวียงมาละ
จะส่งไปละกะ
อันนี้คือสภาพในซอยที่บ้านนะครับ อันนี้เป็นซอยหมาหลง ซอยหมาหลง หมาเข้ามายังหลง อันนี้ดอกไม้สวยงามประจำซอย สารพัดดอก